สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อพรทิพย์เลอทวีทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอน
ค่ะพี่แอนคะรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
รู้จักที่นี่ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ เช็คอินเทอร์เน็ต
ค่ะแล้วไปเจออะไรบ้างคะในอินเทอร์เน็ตทำไมถึงตัดสินใจเรียนที่นี่
เพราะว่าเจอหลายอย่างค่ะหนึ่งครูส่วนมากจะสวยๆนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ก็สวยๆเยอะ แล้วก็มีใบมีพวกการันตีมีอะไรมีคอมเมนต์เยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ที่จะเข้ามาเรียน เพื่อที่จะไปเปิดร้านเอง
ค่ะแล้ววันนี้มาเรียนอะไรคะ
วันนี้เกี่ยวกับ Advanced 2 ค่ะสำหรับสักคิ้วที่ว่าคนที่ไม่ค่อยมีคิ้ว
ค่ะแล้วเรียนกับครูอะไรคะ
เรียน วันนี้เยอะมากค่ะครูแป้งครูอาร์ต
ค่ะเรียนกับคุณครูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่นี่โอเคนะคะ คุณครูเป็นกันเองอะไรที่เราไม่เข้าใจเขาก็จะอธิบายให้เราเข้าใจ จนกว่าเราที่เราพร้อมที่จะออกไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจค่ะ
ก็โอเคนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอันดับเป็นโรงเรียนที่อันติดขึ้นชื่ออันดับหนึ่งซึ่งให้ความรู้แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ ถ้าใครสนใจคิดว่าเป็นที่ที่ดีสถาบันที่ดีที่หนึ่งค่ะ เพราะว่ามีหลายอย่าง
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ โอเค